ตั้งแต่เล็กๆเลยจิ๊บก็ถูกคุณแม่เนี่ยสอนมานะคะว่าอาหารทุกมื้อเราต้องกินผักไม่ว่าจะเป็นผักสด ผักต้ม ผักลวก ผักผัด คือถ้ามื้อไหนที่ไม่มีผักเลยอ่ะเราจะรู้สึกผิด ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ แม่เขาจะให้ลูกๆเนี่ยเข้าไปช่วยทำครัวด้วยกัน เข้าไปช่วยการเตรียมอาหารตั้งแต่แบบสับผัก หั่นนู่นนี่นั่น เตรียมเนื้อสัตว์ เตรียมคือมาทำอาหารร่วมกันนะคะ เราก็จะได้แบบเหมือนกับซึมซับไปในตัวว่าว่าในหนึ่งมื้อมันควรจะกินอะไรบ้างนะ ตอนเด็กๆก็คือแบบมีข้าวซ้อมมือนะคะ กินข้าวกล้องตลอด ไม่เคยไม่เคยกินข้าวขาวเลย แล้วก็จะมีผัก จะเป็นผักลวกผักต้ม ผักผัดอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็จะมาช่วยผัดด้วย
ที่บ้านคุณแม่จะสอนให้ลูกๆทุกคนใส่น้ำมันน้อยๆนะคะ การผัดก็ใช้น้ำมันเพียงนิดเดียว แล้วก็ปรุงรสชาติให้น้อยที่สุด คือเน้นรสชาติธรรมชาติ จริงๆเราก็มีการออกไปทานอาหารนอกบ้านบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะฝึกให้ลูกๆทำอาหารทานกันเองที่บ้าน เพราะว่าอาหารที่บ้านเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นผักออร์แกนิกได้ ปรุงในรสชาติที่คลีนได้ ไม่ผัดนานหรือต้มนานจนเกินไปนะคะ หรือว่าใช้ไฟแรงๆเหมือนที่ร้านอาหาร เพราะทำให้เกิดฤทธิ์ร้อนได้ค่ะ แล้วที่สำคัญคือแม่เป็นคนที่ทานผักเยอะมากนะคะ เป็นกองใหญ่ๆ คือไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมื้อค่ะ ยิ่งไปค่ายอาจารย์หมอเขียว คือกลับมาทานเนื้อสัตว์น้อยลงมากๆ ก็จะเน้นเป็นพวกเนื้อปลานะคะ แล้วก็การทานพวก complex carb หรือว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างเช่นพวกฟักทอง ข้าวโพด ลูกเดือย ถั่วเขียวต้ม
แล้วก็ให้จับมีดตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ก็จะแบบคล่องมากๆ จิ๊บจะเป็นคนที่แบบชอบแบบทำอะไรที่มันเป็น hands on อ่ะ อืม แล้วทุกเช้านะคะ คุณแม่ก็จะเตรียมนะคะ เป็น lunch box ให้จิ๊บไปทานที่โรงเรียนกับเพื่อนๆ เป็นเหมือน bento set อะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกเพื่อนแซวตลอดว่าแบบเฮ้ยแกเป็นอิสลามหรือเปล่า ต้องเตรียมกับข้าวมากินเอง คือคุณแม่ค่ะเขาเชื่อว่าการที่เขาเตรียมอาหารให้ให้เราไปกินน่ะ มันสุขภาพมากกว่าอาหารโรงเรียน ก็คือมันจะมีข้าวกล้อง มีผัก แล้วก็มีไข่ มีหมู มีไก่ อะไรเงี้ย แต่ว่าพวกที่เป็นเนื้อสัตว์อะ portion จะอาจจะน้อยกว่าผักนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้ พวกแอปเปิล พวกสาลี่เนาะ แต่ว่าจริงๆ ถ้ามื้อไหนที่จิ๊บรู้สึกว่าแม่เบื่ออาหารที่บ้านแล้ว เขาก็ก็แค่บอกเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เตรียมให้ เขาก็ไม่ได้บังคับว่าแบบเราต้องกินแบบอาหารของเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ตอนตอนเช้าเนี่ยแม่จะเตรียมที่เป็นแบบผักน้ำผักผลไม้แยกกากอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยุคของช่วงนั้นเนี่ยดรสาธิตอะค่ะที่ท่านแบบว่ารณรงค์ให้คนทานอาหารชีวจิตเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่แบบ popular มาก ตอนเช้าก็เอาละเครื่องปั่นแยกกากนะคะ จะมีพวกแครอทแอปเปิลเขียว celery แอปเปิลแดง อะไรเงี้ยก็วนๆอยู่ใบใบบัวบก พี่สาวจิ๊บอะเขาเป็นภูมิแพ้หนักมาก กินไปกินมาภูมิแพ้ก็ค่อยๆดีขึ้น แล้วก็จากที่แบบว่ามีน้ำมูกอะไรเงี้ยค่ะ อาการเป็นหวัดก็หายไปเนาะอืมก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ดีแหละ แต่ตอนนั้นอะยังไม่ได้ปั่นแบบปั่นทั้งกาก เพราะว่า เอ่อ คุณแม่กำลังอินกับดอกเตอร์สาธิตอยู่ <laughs> ตอนเช้าก็จะแบบไปรำกระบองกับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ครบสูตรเลย แล้วก็มีการทำน้ำ อาร์ ซี ด้วย ก็จะมีพวก อ่า ลูกเดือย ลูก ลูกเดือย เม็ดบัว ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ แล้วก็ธัญพืชถั่วอีกเป็นสิบชนิดอะ อืม คือเราทานน้ำจากธัญพืชเพื่อที่จะเอาวิตามิน บี แล้วก็วิตามินอื่นๆสดๆ คือคุณยายของจิ๊บอะค่ะ เป็นไวรัสตับอักเสบ บี เนาะ แล้วก็แกไม่มีแรง แกนอนเป็นผัก นอนแบบเป็นเดือนๆเลยอะ จนแล้วตัวเหลือง ตัวเหลืองไปหมด แล้วก็แบบไม่มีเรี่ยว ไม่มีแรงเลย แล้วคุณยายก็คิดว่าคงจะไม่รอดแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ลาทุกคนบนโลกนี้แล้ว <laughs> ก็ ก็คุณยายก็คิดว่าไม่รอดแล้วอ่ะ อืม ก็ไม่ ไม่มีใครคิดว่าคุณยายจะรอด จนกระทั่งแม่เอาน้ำ อาร์ ซี เนี่ยไปให้คุณยายทานนะคะ แล้วก็ให้แม่บ้านเนี่ยต้มให้คุณยายดื่มทุกวัน ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้กินกากเลยนะคะ เพราะคุณยายทานข้าวไม่ได้เลย เอ่อ ก็เลยดื่มน้ำ อาร์ ซี ทุกเช้า แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งผ่านมานะคะ คุณยายก็เริ่มรู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น เริ่มเดินได้ เริ่มกลับมาทานอาหารได้ แล้วก็แข็งแรงจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ คุณยายจิ๊บก็เกือบจะเก้าสิบแล้วนะคะ แปดสิบเก้าแล้วปีนี้ อืม ก็แบบจิ๊บว่ามันดีอะ ทุก ทุกวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ยังทำน้ำข้าว ก็คือหุงข้าวใส่น้ำเยอะหน่อย แล้วก็รินเอาน้ำออกมาดื่มเป็นน้ำข้าวนะคะ สดๆ เพื่อจะได้วิตามิน บี เพราะวิตามิน บี มันช่วยในเรื่องของพลังงาน ช่วยในเรื่องของ เอิ่ม นั่นแหละ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะ มีพลัง แล้วก็มันมี อุ๊ย ธาตุอาหารสูงมากเลย จำไม่ได้ ต้องไปดูอีกทีนึงเนาะ อืม แล้วก็คือเขาก็ใช้หม้อหุงข้าวบ้านๆเนี่ยแหละ ใส่หุงให้น้ำมันเยอะหน่อย แล้วก็รินเอาน้ำออกมาดื่มเป็นน้ำข้าวนะคะ ทุกเช้า